สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ตามที่ทราบนะครับว่ากลุ่มนะ Wall Street Bet นะครับในเว็บ Reddit นะครับนะได้ ออกมานะทำ short squeeze นะครับใน หุ้นนะที่ชื่อว่าGameStop นะครับ แล้วก็ทำให้ นักลงทุนนะโดยเฉพาะกองทุนรายใหญ่นะ hedge fund นะซึ่งเขามองกันว่าเป็น elite นะครับนะของ Wall Street เนี่ยเกิดความเสียหายนะจากการ short selling คือคาดการณ์ว่าราคาของตลาด ราคาของหุ้นนะครับที่ว่า GameStop เนี่ยจะร่วงลงนะจึงทำการ short selling นั่นก็คือไปยืมหุ้นจากโบรกเกอร์มา ขายออกก่อนนะครับแล้วคาดการณ์ว่าอาทิตย์หน้า 2 อาทิตย์หน้าราคาจะร่วงนะก็จะซื้อคืนก็จะเกิดกำไร แต่ถ้าราคาหุ้นสูงขึ้นเนี่ยก็จะเกิดการขาดทุนและยิ่งราคาหุ้นยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นก็ยิ่งขาดทุนหนักขึ้นหนักขึ้น แล้วก็เกิด ขึ้นจริงนะครับเพราะราคาหุ้นของ GameStop นี้สูงขึ้นสูงขึ้นนะจึงทำให้ กองทุน hedge fund นะขนาดใหญ่ขาดทุนหลายพันล้านดอลลาร์นะครับ และกลุ่ม ที่เรียกตัวเองว่า Reddit Rebellion เนี่ยนะครับนะกบฏ Reddit เนี่ยนะครับนะก็ นะระดมกลุ่มกันนะร่วมหลายล้านคนนะก็เข้าไปซื้อหุ้น GameStop นะครับทำให้ราคายิ่งสูงขึ้นไปอีก ยิ่งทำให้ hedge fund นะครับที่ต้องไป ซื้อหุ้นคืนนะให้กับโบรกเกอร์นะที่ตนเองยืมมานะในการทำ short selling เนี่ย นะซื้อราคาหุ้นแพงขึ้นไปอีกก็ยิ่งขาดทุนหนักขึ้นไปอีก นะครับ หลังจากที่กลุ่มนะครับ Reddit Rebellion เนี่ยนะครับ นะประสบความสำเร็จนะครับในการนะครับ กำไรนะจากการทำ short squeeze นะครับในหุ้น GameStop เนี่ย ตอนนี้เป้าหมายกลุ่มนะครับก็กำลังมุ่งไป นะในตลาดนะ Silver Paper นะครับนะเพราะเขาเชื่อว่าเขาจะไปปลดปล่อยนะ เพราะนั้นความสำเร็จนะครับของกลุ่มนะครับ Reddit Rebellion เนี่ยนะในการทำให้หุ้นนะครับ GameStop เนี่ยนะสูงขึ้นมาเหนือกว่าหุ้นอื่นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตลาด ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงอย่าง Tesla เนี่ย ปรากฏว่า GameStop นี่สูงกว่าในทุกด้านนะครับใน 3 เดือนนี่ 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ1ปีนี่ 8,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะสูงกว่าหุ้น Tesla นะครับซึ่ง 3 เดือนเนี่ย นะขึ้น สูงเพียงประมาณ 100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วภายใน 1 ปีนะก็ขึ้น เพียง 600 กว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าเทียบกับ หุ้น GameStop นะครับภายใน 3 เดือน 2,800 กว่าเปอร์เซ็นต์ 1 ปีนี่ 8,300% นะ อันนี้เป็นผลมาจาก short squeeze นะซึ่งกลุ่ม Reddit Rebellion เนี่ยนะครับนะเขาเข้าไป นะซื้อหุ้นเนี่ยนะครับเพราะว่าสมาชิกของเขานับล้านล้านคน เข้าไปซื้อหุ้น GameStop นะทำให้ราคายิ่งสูงขึ้น ยิ่งทำให้กองทุน Hedge Fund ที่ทำ Short Selling ขาดทุนหนักเข้าอีก จากการประสบความสำเร็จนี่แหละครับนะที่เขาสามารถทำ Short Squeeze นะครับใน หุ้น GameStop ได้นะตอนนี้เขาเลยมุ่งเป้าหมายนะไปที่ตลาด Silver Paper นะครับนะหุ้นกองทุน SLV นะเพื่อจะทำลักษณะคล้ายคลึงกัน นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่อย่างไร นะแต่ว่าในช่วง หลายวันที่ผ่านมานะครับราคาของ Silver นะครับนะ Spot Silver นะราคาของ Physical Silver ก็ขึ้นสูงขึ้นมา จากที่ราวๆ25 ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะก็ขึ้นมาถึงประมาณ 29 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในขณะที่ ตัว SLV นะครับนะหุ้นกองทุนนะเงินเนี่ย Silver เนี่ยนะครับ ก็ขยับสูงขึ้นเหมือนกันนะฮะ นะตามที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่ากลุ่ม Reddit Rebellion เนี่ยนะที่เราเรียกว่ากบฏ Reddit เนี่ย นะซึ่งเปิดศึกนะหรือถือว่าเปิดศึกแล้วกันนะกับ Wall Street Elite เนี่ย นะนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบันนะกองทุน hedge fund ต่างๆนะครับ นะเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคือเขาจะสามารถปลดปล่อยนะครับไอ้ตัวเงินหรือ silver เนี่ยได้หรือเปล่า หรือเขาจะพบนะครับตอนจบนะ แบบเดียวกับพี่น้องตระกูลฮันนะครับในช่วงทศวรรษปี 1980 นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ที่น่าสนใจก็คือว่ากลุ่มของ Reddit Rebellion เนี่ยเขามีสมาชิกนับเป็นล้านล้านคนนะครับ นะถ้าเราดูกราฟนี้จะเห็นว่านะ มากขึ้นไปถึงประมาณ 5 ล้านคนนะ5 ล้านสมาชิก ซึ่งแตกต่างจากกรณีนะที่เกิดที่เรียกว่า Silver Thursday นะครับ นะ Hunt Brothers เนี่ยนะพี่น้องตระกูล Hunt ผู้ถูกกล่าวหาและตัดสินนะครับว่าสมคบคิดในการปั่นตลาดเงินหรือ Silver ในช่วงทศวรรษปี 1980 เพราะนั่นเป็นเพียงคนไม่กี่คนนะครับมันเป็นลักษณะของการปั่น การเก็งกำไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะของกลุ่ม Reddit เนี่ยนะต้องบอกว่า นับล้านคนนะครับ เขาจะมองต่างว่าเขามองว่า Silver หรือเงินเนี่ยนะเป็น precious metal ที่เหมาะในการเป็น safe haven หลุมหลบภัยก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูว่า นะเหตุการณ์ที่เกิดนะครับ นะของพี่น้องตระกูลฮันในทศวรรษ 1980 นี่คืออะไร Silver Thursday เป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิด ขึ้นในตลาด silver หรือเงินนะของสหรัฐนะในวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคมปี 1980 นะมาจากความพยายามของพี่น้องตระกูลฮันนะที่มีเนลสัน บังเกอร์ฮัน วิลเลียม เฮอร์เบิร์ตฮัน และลาม่าฮันนะครับ ที่พยายามจะหักมุมนะครับของตลาด silver หรือเงินนะครับให้สูงขึ้น เกิดผลที่ตามมาของการร่วงลงอย่างชันในราคาของ silver หรือเงินนะที่นำไปสู่ความแตกตื่นในสินค้าอุปโภคบริโภคและตลาดแลกเปลี่ยนอนาคตนะครับ โดยพี่น้อง 3 คนเนี่ยเนลสัน บังเกอร์ฮัน ลาม่าฮัน และวิลเลียม เฮอร์เบิร์ตฮันเนี่ยนะครับเป็นบุตรชายของมหาเศรษฐี พันล้านนะครับของน้ำมันเท็กซัสนะที่ชื่อว่าฮาโรสัน ลาฟาเยตฮันจูเนียร์นะครับ ซึ่งมีบางช่วงเวลานะครับที่เขาพยายามที่จะหักมุมของตลาด silver เนี่ยนะครับให้มันชัน ในปี 1979 นะราคาของ silver นะครับ ที่ธรรมดาแล้วมันขึ้นกับนะการคงราคาที่ลอนดอนนะครับได้โดดสูงขึ้นจาก 6.08 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะวันที่ 1 มกราคมปี 1979 นะครับไปสูงเป็นประวัติการณ์ที่ 49.05 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะวันที่ 18 มกราคมปี 1980 นะครับเพิ่มขึ้นถึง 713% บรรดาพี่น้องตระกูลฮันเนี่ยนะครับถูกคาดการณ์ว่าจะถือครอง ตัว silver หรือเงินนะครับ1ใน 3 ของอุปทาน silver หรือเงินของทั่วโลกนะครับ ซึ่งมันมากกว่าการถือครองของบรรดารัฐบาลต่างๆด้วย นะฮะ ในวันที่นะครับ7นะครับมกราคมปี 1980 นะครับในการโต้ตอบนะต่อการสั่งสมนะของฮัน กฎระเบียบการแลกเปลี่ยนนะที่เกี่ยวกับ leverage นะได้ถูกเปลี่ยนแปลงแก้ไขโดย COMEX นะครับได้ใช้ Silver Rule 7 นะครับหรือกฎข้อ 7 ของ Silver นะเงินเนี่ยนะครับ ซึ่งได้วางข้อจำกัดที่หนักแน่นต่อการซื้อของบรรดาสินค้าอุปโภคบริโภคนะด้วย Margin พี่น้องฮันนะครับได้กู้ยืมนะทางการเงินอย่างมากมายในการซื้อของพวกเขา และขณะที่ราคาเริ่มจะตกร่วงอีกครั้งหนึ่งตกลงกว่า 50% ในเวลาเพียงแค่ 4 วัน พวกเขาไม่สามารถที่จะบรรลุข้อผูกพันนั้นได้นะครับทำให้เกิดการแตกตื่นในบรรดาตลาดต่างๆนะครับ ภายหลังนะครับนะเมื่อเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นนะครับปรากฏว่าตระกูลฮันเนี่ยได้สูญเสียนะมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์นะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ และชะตากรรมของครอบครัว ยังไปได้ต่อนะครับพวกเขาผูกทรัพย์สินส่วนใหญ่ของพวกเขานะรวมถึงการถือส่วนแบ่งใน Placid Oil นะเป็นสินทรัพย์ สำหรับการค้ำประกันนะครับสำหรับแพ็กเกจเงินกู้ช่วยเหลือที่พวกเขาได้รับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมูลค่าของทรัพย์สินของพวกเขาเนี่ยซึ่งถือครองส่วนใหญ่ในน้ำมันน้ำตาลและอสังหาริมทรัพย์ลดลงอย่างต่อเนื่องระหว่างช่วงทศวรรษ 1980 และคาดการณ์ว่าสินทรัพย์สุทธิลดต่ำลงจากนะประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์นะในปี 1980 เนี่ยไปต่ำกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ในปี 1988 ในปี 1988 พี่น้องตระกูลฮันเนี่ยนะครับต้องรับผิดชอบโดยถูกปรับค่าคดีแพ่งในข้อหาสมคบคิดนะที่จะหักมุมตลาด silver พวกเขาถูกสั่งจ่ายนะครับ134 ล้านดอลลาร์นะในค่าชดเชยต่อบริษัท Peruvian Mineral นะ ซึ่งได้สูญเสียเงินนะที่เป็นผลมาจากการกระทำของพวกเขา สิ่งนี้ได้บังคับให้พี่น้องตระกูลฮันเนี่ยนะครับต้องประกาศล้มละลายนะซึ่งเป็นหนึ่งในคดีที่ใหญ่สุดในประวัติศาสตร์เท็กซัสนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ short squeeze นะครับใน silver เนี่ยนะที่กลุ่มนะครับ Reddit นะจะทำเนี่ยคำถามคือจะสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าจะมีตอนจบนะครับนะแบบเดียวกับนะพี่น้องนะตระกูลฮัน อันนี้น่าสนใจนะ เป็นเพราะว่าอะไรครับเป็นเพราะว่าอำนาจนะอยู่ในรัฐบาลและโคมิกใช่ไหมเพราะนั้นเขาจะเปลี่ยนกฎอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าในกลุ่มนะของ Reddit เนี่ยเป็นนักลงทุนนะร่วมหลายล้านคนนะซึ่งไม่ใช่เป็นการปั่นในลักษณะของการใช้กลุ่มคนไม่กี่คน หรือบริษัทนะครับนะไม่เพียงไม่กี่บริษัทแต่นี่คนจำนวนหลายล้านคนซึ่งถ้าเรามองก็จะมีมุมมองที่เขามองว่า Silver นะครับหรือ Physical Silver เงินเนี่ยมันเป็น Precious Metal มันเป็นสินทรัพย์นะที่สามารถเป็น Safe Haven หลุมหลบภัยของเขาเพราะเขาเห็นการพิมพ์เงินจำนวนมากมายมหาศาล นะครับของ ธนาคารกลางนะก็เป็นเหตุที่เขาจะมองหา Real Safe Haven ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนนะครับของบรรดานักลงทุนนะครับในกลุ่ม Reddit เนี่ยจำนวนมากหลายล้านคนเนี่ยนะที่มองว่าราคาของ Silver นะครับนะมันน่าจะสูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาร่วมกันเข้าไปซื้อนะครับไอตัวหุ้นนะ SLV นะหรือเข้าไปซื้อไอ ตัว Physical Silver เลยนะเพราะเขามองว่ามันคือตัวที่เป็นเงินจริงๆเป็น Real Safe Haven จริงๆเนี่ย แล้วทำให้เกิดการขาดนะครับไอตัว Silver หรือเงินขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดนะครับปัญหานะแบบที่ตระกูล Hunt เนี่ยเจอหรือเปล่าในช่วงทศวรรษปี 1980 เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะที่เราจะติดตามดูกันต่อไปนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่องติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ฟังพินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ